ลูกทุเรียนเล็กแตกยอดดี แตกใบอ่อนดีแบบนี้นะคะ หนูมีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะ หนูใช้ตัวนี้นะคะ สารทำใบตาอินทรีแดงคู่เหยียบโลกค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอินทรีย์ชนิดผงนะคะ เรามาดูเนื้อสารทำใบกันเลยค่ะ เนื้อสารทำใบจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นอินทรีย์ชนิดผงที่มีส่วนผสมของแคลเซียม แมกนีเซียม และจุลินทรีย์ และที่สำคัญนะคะ เป็นอินทรีย์ที่ได้จากพืชช่วยกระตุ้นการแตกใบอ่อนทำให้ทุเรียนเราไม่ชะงักการเจริญเติบโต ปริมาณการใช้นะคะ หนึ่งถึงสอง กำมือต่อต้นนะคะ โรยรอบๆทรงพุ่มแบบนี้นะคะ ทุก เจ็ดถึงสิบห้า วัน ติดต่อกัน สาม ครั้งค่ะ แล้วเราจะได้ทุเรียนแตกยอดดี ทุเรียนต้นไม่โทรมนะคะ ต้นโตเร็ว ถ้าใครอยากได้ทุเรียนแตกยอดดี หนูแนะนำให้ใช้สารทำใบที่หนูแนะนำไปลองใช้กันดูนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่าง หรือสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่าปุ๋ยตาอินทรีย์แดงคู่เหยียบโลก เพียงเท่านี้ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ